ของยายไม่มีน้
วันนี้นะคะ
ของหนูมีน้ำ
เรามาทาน
ยูทูบเปิดอีกนะ
บะหมี่เป็ดหนานหยวนนี่ค่ะนี่ค่ะ
แต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะนั่นเห็นไหมคะ ไม่รู้ลูกคนโทรศัพท์จิ้ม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 
อร่อย กินจีบก่อนได้ไหม
จีบกุ้ง
ต้องถ่ายด้วยค่ะพี่พี จีบปุ้ยไม่ใช่จีบกุ้ง
กินค่ะกิน
พี่น้อยสั่งอะไรอ่ะ มันสะอาดไหมทำไมกลิ่น
สะอาดสะอาด มันเป็นกับผ้าเช็ดโต๊ะ
กลิ่นร้านมือ13ใช่ ถ้าสั่งบุฟเฟ่ต์สงสัยนะเดือนก็
ก็สั่งกินสี่สามคน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อะไรคือเครื่องปรุงอ่ะ
โอ้เยอะอยู่นะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ยายปุ้ย
อร่อยค่ะ
พี่น้อยกินอะไรอะคะ
พี่น้อยมีของกิน ที่ใครกินด้วยไม่ได้แพงมาก พี่คำจ๋ายายอยากชิมอ่ะ
ขนมจีบ
ชิมสิยาย
ขนมจีบกุ้ง
ขนมจีบกุ้งแต่ปุ้ยกิน ชิมดูก่อนนะ
อ่าโอ้โหคำเดียวหมดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ร้อน
<laughs> นี่เลยค่ะนานหยวนค่ะนานหยว
อร่อย
นอร่อยอร่อยค่ะ
กุ้งล้วน
พี่น้อยส่งมาให้
กุ้งล้วนๆนะคะบะหม
กินบาทก็เลยซื้อี่ 6 อัน
เราก็มากินกล้วยปิ้ง
ก็เลยซัดคนเดียว
ข้าวโพดย่างมันทิพย์ค่ะเพื่อนๆโอ้โห
เอ้ยหนูเอาอีกอันนึงเป็น4 อันเลยได้ไหมคะ
ซื้อกันใหญ่เลยค่ะ มัน อันนี้อะไรข้าวเหนียวเผือก
เอาข้าวเหนียวอันนึงด้วยนะคะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
กล้วยปิ้งแล้วก็มันทิพย์เห็นไหมคะเพื่อนๆมาโอ้ยน่ากินมาก
โคตรปิ้งอุ้ยน่ากินมากเลยข้าวโพดปิ้ง
เอาแป้งอยากกินน่ะ
เลยใช่ไหมแป้ง
ใช่
เอาข้าวโพดดีกว่า
ซื้อ
นั่น อร่อยไหมคะน้องเมย์
เอาข้าวโพดฝักหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้โหออเดอร์ค่ะออเดอร์
เดี๋ยวอันนี้มันต้องถือ
เหมาหมดค่ะ
น้ำหมด กล้วย10มัน10 ข้าวโพด 1ข้าวโพดเท่าไหร่คะ
ค่ะ วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญค่ะ กินข้าวเสร็จต่อด้วยของหวานนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
มันปิ้งก็อยากกิน
สวัสดีค่ะ